สำหรับคลิปนี้นะครับผมได้สุ่มไปเจอผู้ชายคนหนึ่งครับซึ่งเขาอ้างว่าเขานั้นเป็นแฟนกับน้องมิวและเขามาหาว่าผมเนี่ยไปยุ่งกับแฟนเขานะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นอย่างไรเขาคือแฟนน้องมิวจริงหรือไม่เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้กันเลยครับ นินจา ไซบอร์ก นักวางเพลิง และอาชีพทุกอาชีพใน map 99 คืนในป่าใครสนใจรหัสอาชีพ map นี้ VC Shop มีบริการรหัสใน map นี้ทุกอาชีพและยังมีบริการรับฟาร์มเพชรรับฟาร์มวันบริการกด game pass นอกจากนี้ยังมีบริการ map อื่นเช่น map Blox Fruits Grow a Garden Dead Rails ใครสนใจอย่าลืม VC Shop ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้ตั้งใจมาอัดคลิปนี้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมเปิดคลิปมาเนี่ยพร้อมกับจะมาทำกิจกรรมใหม่นะฮะก็คือกิจกรรมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาก็คือมีเจ้าบอสตัวใหม่นะฮะของ map 99 คืนเนี่ยโผล่ตัวมาแล้วครับก็คือบอสค้างคาวนะฮะผมกะว่าผมจะมาสำรวจถ้ำค้างคาวนะครับ แต่วันนี้นะครับผมดันมาเจอกับคนคนนี้ครับที่เขาเข้ามาเล่นกับผมนะฮะพอดีผมเข้า ไม่ได้เข้าห้องวีนะครับเข้าห้องธรรมดาแล้วก็มาเจอเขานะครับซึ่งนะฮะมันแปลกๆนะครับเพราะว่าเขาพิมพ์ข้อความมาประมาณนี้นะฮะตั้งแต่อยู่หน้าล็อบบี้แล้วแต่ว่าตอนล็อบบี้ผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่าผมตั้งใจจะมาเปิดคลิปในเกมนะครับอ่ะ เขาทักมาประมาณว่าใช่คนดังเปล่าครับพี่ๆตอบหน่อยชื่อคุ้นๆนะเหมือนเคยดูเลยเนี่ยยิงอ่ะไม่ตอบพี่ๆประมาณนี้รู้จักมิวไหมครับ FC น้องมิวปะเนี่ยมิวไหนครับตอบหน่อยเนี่ยตอบแล้วไงมิวไหนครับมิวไหนครับเดี๋ยวผมไปหาของกันดีกว่าตรงนี้มีถ่านหินด้วย อุ้ย <laughs> หมา <laughs> ตกใจหมา อะไรครับเนี่ย โอเคเรียบร้อยมิวที่น่ารักน่ารัก น้องมิวน่ารักเหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยตอบเขา ได้ขวานมา ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก โอเคอัพกองไฟเรียบร้อยไปฟาร์มหาอาหารดีกว่า อุ้ยได้เท้ากระต่ายมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะแลกกระเป๋านะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาถ้ำของค้างคาวด้วยว่าถ้ำค้างคาวเป็นยังไงยังไม่เคยเล่นเลยนะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาแล้วผมก็จะไปตัวจริงเปล่า เฮ้ย ตัวปลอมตัวจริงหล่อกว่านี้เยอะ ไปหาของนี่มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยไปหาฟาร์มของนุ่นทำไมชอบก๊อปคนดัง แล้วทำ โอ้โหพิมพ์ไม่ได้ทำไมหรอทำไมแล้วจะทำไมอยากดังเหรอใช่ใช่ <laughs> อยากดังครับอยากดังมากเลยอยากมีคนติดตามสัก10 ล้านโอเคผมไปตามหาถ้ำค้างคาวดีกว่าพิมพ์อะไรมาเด็กเกรียนว่ะปั่นประสาทปะเนี่ยตัวจริงเปล่า บอกไปหน่อยบอกไปหน่อยไม่รู้จะเชื่อหรือเปล่านะตัวจริงดิไปหาของนู่นไปหาของมาช่วยกันฟาร์มจะได้แบบไปบุกถ้ำค้างคาวเร็วๆสรุปพี่ มายุ่งอะไรกับมิว มิวไหนมิวไหน ผู้หญิงในชีวิตผมเนี่ยคนชื่อมิวเนี่ยไม่มีนะฮะไม่มีนะมิวที่นิสัยดีๆอ่ะ ไม่รู้จักนะมิวที่นิสัยดีอ่ะไม่เคยรู้จักมิว ที่นิสัยดีเลยคนชื่อมิวนิสัยดีนี่ไม่รู้จักนะ <laughs> ไม่รู้จักอันนี้จริงๆนะฮะผู้หญิงที่ชื่อมิวในชีวิตผมเนี่ย ไม่ค่อยรู้สึกว่าเป็นคนดีเท่าไหร่ ช่วยเด็กก่อนดีกว่า ผมเจอมิวใน map นี้อะไรวะ คืออะไรเจอมิวใน map นี้คืออะไรเอาตามมาทำไม <laughs> คืออะไร อะไรของเขาวะ แบบอารมณ์เหมือนพูดเหมือนรู้จักกับมิวอ่ะเหมือนน้องรู้จักกับน้องมิวเหรอใช่เหรอ ทำไมพี่แอบอ้างเป็นแฟนมิวฮะเดี๋ยว พูดตอนไหน ผมพูดตอนไหนครับ อะไรวะโอ้ยหิวข้าวกลับบ้านกินข้าวก่อนกลับบ้านไปกินข้าวก่อนได้คอนเทนต์อีกแล้วกูสุ่มมาเจออะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย แล้วดูเหมือนจะพิมพ์ช้านะกว่าจะพิมพ์มาแต่ละคำโอ้ดีนะมีของกินอยู่ ระวังโดนกวางไล่เด้อ เก็บอาหารเก็บอาหาร นี่สรุปยังไงยังไงนี่คืออะไรเดี๋ยว ผมต้องตอบอะไรมันเป็นแฟนน้องมิวเหรอมันผัวมิวเหรอไงเป็นแฟนมิวเหรอฮะเป็นแฟนมิวเหรอพี่มายุ่งอะไรกับมิวพูดตรงๆนะในคลิปผมแต่ละคลิปเนี่ยผมยุ่งกับน้องมิวไหมคนดูช่วยตอบหน่อยใช่เป็นแฟนมิวเหรอใช่เนี่ย ไม่เคยยุ่งเลยครับไม่เคยยุ่งเลยไม่เคยยุ่งเลยผมเห็นพี่เปย์ของมิวโอ้โหตั้งแต่ชาติไหนแล้ววะน่ะเปย์ของมิวน่ะมันนานแล้ว เองไปอยู่ไหนมา มันนานแล้วครับเปย์ของมิวน่ะ เด็กโปกที่ไหนเนี่ย เฮ้ยหรือว่าไอ้นี่จะเป็นแฟนน้องมิวไอ้คนที่ผมชอบพูดว่าเป็นแฟนที่ขับ10 ล้อใช่เปล่าเฮ้ยคือพี่ชอบแย่งของชาวบ้านเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ สรุป แฟนมิวจริงเหรอ <laughs> ใช่ ดีเลยเอาไปเก็บด้วยแฟนเองอะ คบมาเดือนหนึ่งแล้วโอ้โหคบมาตั้งเดือนหนึ่งแล้ว จริงปะเนี่ยเสียใจด้วยอ้าวโอ้ตายละ พิมพ์ก็พิมพ์ไม่ได้ชอบตีท้ายครัวเหรอคนดังแย่งแฟนชาวบ้านโอ้โห เมียก็มี บอกแฟนเอง บอกมิวนะ อย่ามาหาผมอย่ามาแย่งคนอื่นมั่วซั่วละ ใครกันแน่ที่ ใครกันแน่ที่มายุ่งกับชีวิตของใครมิวบอกพี่มายุ่งมึงเชื่อเหรอ <laughs> มึงเชื่อเหรอ เว้ยกูจะไปหาถ้ำค้างคาวเนี่ยผมไปถามมาตะกี้โอ้นี่คุยกับมิวอยู่ด้วยถามจริง เชื่อเหรอคำพูดของน้องมิวเนี่ยมันเชื่อได้เหรอวะแต่ว่าถ้ำค้างคาวอยู่ไหนวะเนี่ยผมเชื่อมิวโอ้โห เชื่อมิวด้วย <laughs> ไม่รู้จะพิมพ์อะไร55ไปก่อนชีวิตนี้ชื่อน้องมิวเนี่ยก็น่าจะไปไม่รอดละผมไปดูคลิปพี่มาเป็นไงดูคลิปพี่มาแล้วเป็นไงปั้นน้ำเป็นตัวชิบหายไปเรื่อยเราเนี่ยพี่ชอบแย่งแฟนชาวบ้าน <laughs> พอเถอะน้อง พี่เหนื่อยน้องพี่เหนื่อยเล่นกันดีๆช่วยพี่หาถ้ำค้างคาวเถอะน้อง โอ้แต่งตัวก็ดีแต่งตัวดีแบบนี้เนี่ยโดนมิวหลอกไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยโดนมิวหลอกไปเท่าไหร่แล้วพิมพ์หลอกตรงๆไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมันจะ นั่นก็เลยต้องหลอกแบบนี้นะครับสรุปพี่ตัวจริงแน่เหรออะไรของมันวะเนี่ยอะไร ตัวปลอมครับ5555 55ตัวจริงชุดดำนี่โอ้โหมึงติดตามกูตั้งแต่ชาติไหนวะเนี่ย <laughs> น่าจะประมาณ2 ปีที่แล้วไอ้นี่มึงรั่ว ไอ้นี่รั่วจัดเชื่อผมดิรั่วแบบอยากมีบทบาทไงก็เลยแบบว่าเสแสร้งแกล้งทำอยากมีบทบาทแล้วเราอ่ะอยากออกคลิปหรออยากให้ถ่ายคลิปหรอหรือไง ทำอะไรต่อไม่ทำแล้วไม่ทำอะไรอยู่เงี้ยดีละนะฮะไปหาของไปไปหาของไปไปหาของไปเร็วไม่มีของกินเดี๋ยวตุยนะพี่อะไรพี่อะไร เดี๋ยวผมจะแอดเพื่อนมันนะแล้วผมก็จะไปเอาน้องมิวตัวจริงมาคุยกับมันดูซิว่า น้องมิวจะว่ายังไง มิวทักมา มิวทักมาด้วย เฮ้ย มิวทักมาด้วยว่ะ <laughs> อะไรเนี่ยอ้อย อะไรผมจะเชื่อใครดีจะเชื่อมิวหรือเชื่อไอ้นี่เนี่ยทำไมมันดูโกหกโทรมาทุกวัน จริงเหรอ ดีใจด้วยนะ รักกันนานๆโอ้ยผมเศร้าจังเลย มึงจุดอะไรมาโอ้น้องมิวมีแฟนแล้วผมเศร้าผมจะร้องไห้ เสียใจอ่ะ ขอบคุณครับจ้ะแต่ทีหลังอะไรวะน่ะไม่ต้องยุ่งกับแฟนผมอ๋อเฮ้ย ทำไมเสียงดนตรีนี่มันเปลี่ยนไปอ่ะพวกลัทธิจะมาบุกอ่ะ เฮ้ย เสียงดนตรีเปลี่ยนไปว่ะเดี๋ยวคลิปหน้าท่านผู้ชมผมจะเอาน้องมิวมาคุยกับมันดูซิว่าน้องมิวจะรู้จักมันจริงๆหรือเปล่า หรือว่าไอเนี่ยเป็นเด็กขี้โม้ผมจะปล่อยให้มันโดนลัทธิตีตุย คอยดูนะ เอาแล้วกวางเรารู้จักกันไม่ใช่เหรอทำไมนายทำแบบนี้อ่ะทำไมนายกลับมาโจมตีเราอีกแล้ว เอามัน เอามันเลยลัทธิเอามันเลย เอามันเลย อาวุธอะไรก็ไม่หามึงนี่ตุยแน่เอา ยิงให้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  โห โอ้ยทำไมกากจังเลยอ่ะทำไมกากจังอ่ะกากจังตุยแล้วหรอโอเคท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะปิดคลิปนี้นะฮะผมจะถามเขาคำถามหนึ่งเป็นคำถามที่ผมสงสัยมานานเลยถ้าเขาตอบถูกนะฮะผมว่าเขาใช่แฟนน้องมิวแน่นะครับผมถ้าไม่ชุบตัวปลอมแล้วแต่ดิ เอ็งทำงานขับ10ล้อใช่ไหมรอดูซิว่าเขาจะตอบว่าอะไรเอ็งทำงานขับ10ล้อใช่หรือไม่ บ้าอะไรอ่ะผมขับโบ๊ทเอาดีๆ <laughs> เอาดีๆ10ล้อไหมตอบมาตรงๆ เผาไฟตอบมาตรงๆครับน้อง10ล้อเปล่าถ้า10ล้อเนี่ยผมว่าใช่ละแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือถ้ามันไม่รู้เรื่องนี้นะก็คือไม่ใช่10ล้อไหนพี่อ่ะกูว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เอ็งอ่ะไม่ใช่แฟนมิวไม่มีทางเอ็งไม่ใช่แฟนมิวแม่ทุยเอ็งไม่ใช่แฟนมิวแน่แฟนมิวอ่ะเขาขับ10ล้อไว้มิวอยู่ข้างๆผมให้ผมสรุปนะท่านผู้ชมครับมันเป็นเด็กโปกที่แม่งแค่อยากออกคลิปแล้วอยากแบบมีตัวตนน่ะคือเขารู้แล้วว่าผมเป็นตัวจริงเขาก็เลยแบบหาเรื่องคุยนะฮะแล้วก็หาเรื่องแบบมาแบบ อยากมีบทบาทพูดงี้ดีกว่าเหมือนจะรู้ว่าผมอัดคลิปอยู่มั้งก็เลยตามเข้ามานะโอเคเดี๋ยวผม add เพื่อนไว้ บวกเพื่อนบวกสิ บวกเพื่อนไปเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาน้องมิวเข้ามาในห้องด้วยแล้วมาดูซิว่าน้องมิวเนี่ยจะพูดว่ายังไงนะถ้าเกิดว่าน้องมิวเจอเขานะครับรับเพื่อนด้วยเว้ยโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้นะฮะจริงๆผมตั้งใจว่าจะมาตามหาถ้ำเด็กแหละแต่ไม่ใช่ถ้ำเด็กดิ ผมตั้งใจจะมาตามหาถ้ำค้างคาวแหละแต่พอมาเจอไอ้หนุ่มนี่เลยแบบอารมณ์อยากจะทำคลิปมันหมดไปแล้วอ่ะมิวบอกพี่ตัวปลอมอะไรก็ช่างเหอะนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะวันนี้ผมมาโดนเด็กปั่นฮะหมดอารมณ์เล่นแล้วครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเอาน้องมิวเนี่ยเข้ามาคุยกับเขาแล้วมาดูซิว่าเขาเนี่ยจะเป็นแฟนน้องมิวจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ฮะขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับถ้าเล่นต่อไปผมว่าผมโดนปั่นอีกแน่ผมก็เลยขอปิดคลิปก่อนดีกว่านะฮะคลิปต่อไปเจอกันครับบ๊ายบาย